สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับทิวรถขุดเล็กร้อยเอ็ดครับ วันนี้รับรถวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน มา เอ่อพอดีเซลเอ่อเอารถมาส่งครับที่ร้อยเอ็ดวันนี้ก็เลยว่าจะมารีวิวให้ดูว่ามีอะไรบ้างที่ เอ่ออัปเดตหรือว่า ออปชั่นนะครับในตัวรถก็เอาข้างนอกก่อน เอ่อก็ อืมผมไม่แน่ใจนะว่าตัวเดิมจะมีอย่างนี้ไหมก็ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรีวิวเครื่องเลยแล้วกัน นะ อ่า เครื่อง จะเป็น ไม่ใช่ระบบโช้คเป็นขาค้ำ นะครับก็ถามว่าดีไหมดีนะเพราะว่าเวลาเราเผื่อระบายความร้อน มันถ้าเป็นระบบโช้คอ่ะใช้เป็นนานๆมันอาจจะ ล้าได้นะครับ อันนี้ตามที่ผม ใช้รุ่นรุ่นก่อนมาเนาะ ก็ปั๊มเอ้ยไม่ใช่เครื่อง เป็น เครื่องยันม่าสามสูบส่วนรหัสก็ อะไรวะ <laughs> แต่รหัสก็ก็ก็นี่แหละเออเป็นเครื่องสามสูบครับก็ service ง่ายโล่งโล่งดีนะผมมีความรู้สึกว่ามันโล่งดีพวกเปลี่ยนสายพานอะไรพวกเนี้ยก็โอเค คอมแอร์ คอมแอร์ก็ ก็ดูแลง่ายครับ ส่วน อื่นๆก็ตามตามตามนี่เนาะตามรูป ตามคลิป อ่าพัดลม พัดลมก็เป็น พัดลมใหญ่ครับ แรงแรงลมดีเพราะว่า เอ่อตอนสตาร์ทเครื่องแล้วมีความรู้สึกเนี่ยเราจับดูอย่างนี้มันจะมีแรงดูดเป็นเป็นพัดลม เขาเรียกว่าดูดไม่ใช่เป่าออกนะครับดูดจากฝั่งนี้แล้วก็จะออกไปผ่านเครื่องแล้วก็ผ่านท้ายปั๊มจะไปอยู่ฝั่งนู้น ส่วน ชุดแพร control ก็จะอยู่ฝั่งนี้ไม่ได้อยู่ใต้เท้าเหมือน ยี่ห้ออื่นเนาะบางอาจบางยี่ห้ออาจจะอยู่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 ใต้ท้ายเท้านะครับก็จะมี option เสริมของรุ่นนี้ ก็คือจะเป็นตัว sub control นะครับ จากเป็นถ้าเราเรียกก็คือเป็น control โคมาสุกับ แคท นะครับ ก็คือจะสวิงซ้ายขวากับสวิงหน้าหลังครับตัวนี้เออก็เพิ่มมานะครับ ในส่วนกุญแจก็คือเอาไว้เปิดปิดครับแล้วก็เอาไว้เปิดถังน้ำมันเนาะ เรามาดูข้างใน ก็ขึ้นมาจะเป็นเบาะแบบ แบบ เขาเรียกว่าอะไร
โช้ค
เออเป็นโช้คเป็นโช้คปรับระดับได้ครับแล้วก็รับรับเอ่อ
น้ำหนัก
รับน้ำหนักเอ่อตาม สัดส่วนของคนขับเนาะ ครับประมาณประมาณนี้เออ ส่วนรีวิวลึกๆก็ ค่อยติดตามอีกทีนะครับ เอ่อตัวนี้จะเป็น option เสริม ก็คือ กุญแจครับ จะเป็นระบบ push start เนี่ยครับ ก็คือเรามีกุญแจถือไว้เฉยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาเสียบเนาะก็คือจะบิดแล้วก็กดสตาร์ทสามารถสตาร์ทได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ไฟเป็นไฟแล้วก็เป็นไซเรนก็คือไฟฉุกเฉินอยู่บนหัวเก๋งนะครับ แล้วก็เป็นปัดน้ำฝน แล้วก็เป็นฉีดกระจกในตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเร่งคันเร่งมี สิบสอง step นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโยกใบมีดเนาะใบมีดก็ ก็คือเอาไว้ค้ำรถนะครับ ไม่แนะนำให้ให้ดันนะ ก็ใช้ได้ในเป็นในในบางบางเวลาเนาะเออถ้ามันจำเป็นนะครับ ก็จะมีสวิตช์เตากระต่ายครับ แล้วก็จะเป็นในชุดชุดของ control อ่าก็จะเป็นกระทัดรัดดีนะ รู้สึกว่าขับแล้วนิ่มนวลนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแต่รถครับแอร์ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายครับ จะมี low แล้วก็มีสามระดับสามระดับเนาะแล้วก็จะเป็นตัวเปิดความเย็น ตัวนี้จะตัดระบบของฮีเตอร์ก็คือความร้อนนะครับ ตัดออกแล้วเรียบร้อยจากโรงงานนะครับ เพราะว่าตัวเดิมตัวก่อนนะจะมีระบบความร้อนนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะมีตัวที่แก้วน้ำวางแก้วน้ำครับ อันนี้ดีนะ ใส่แก้วแก้วเบียร์ได้เลย <laughs> ใส่ขวดเบียร์ได้เลย <laughs> สำหรับคนที่ <laughs> เออแล้วก็ในส่วน